2025 Kawasaki Z900 จ่อปรับโฉมปลายปี Z1100 ลุ้นพ่วงมาด้วย 2025 Kawasaki Z900 รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเปลือยคลาสกลางจากค่ายเขียว Kawasaki มีลุ้นเตรียมเปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่ปลายปีนี้ หลังจากที่ Z900 โฉมแรกนั้นถูกเปิดตัวไปตั้งแต่ช่วงปลายปี 2016 เพื่อมาทำหน้าที่แทนรถยอดฮิตอย่าง Z800 ที่เป็นหนึ่งในรถที่ปลุกกระแสบิ๊กไบค์ในประเทศไทย ก่อนที่รถรุ่นปรับโฉมครั้งล่าสุดที่ขายอยู่ในปัจจุบันจะทำการเปิดตัวในช่วงปลายปี 2019 ซึ่งจากลำดับเวลาตรงนี้ก็ทำให้เราเดาได้ไม่ยากว่ารถรุ่นอัปเดตสเปคใหม่จะเปิดตัวอยู่ไม่ไกล โดยเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่า 2025 Kawasaki Z900 รุ่นใหม่มีแนวโน้มจะถูกเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ นอกจากจะเป็นเรื่องของอายุการขายของโมเดลปัจจุบันที่ถูกลากขายมาอย่างยาวนานจนสุกงอมได้ที่ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่ Kawasaki ได้ทำการทยอยเปิดตัวรถสีใหม่สำหรับปี 2025 แต่ในรายชื่อรถสีใหม่เหล่านั้นกลับไม่มี Z900 อยู่ด้วย หมายความว่าถ้าไม่ใช่เพราะค่ายเขียวตัดสินใจที่จะทิ้งรถรุ่นนี้ไป ก็ต้องแปลว่าพวกเขากำลังเตรียมเปิดตัวรถโฉมใหม่ ที่จะมีการอัปเดตและอัปเกรดสเปครอบคันในอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ ทางด้านของสเปคพื้นฐานนั้นก็คาดว่าจะไม่ได้แตกต่างออกไปจากเดิมมากนัก เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 948 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 123 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 98 นิวตันเมตร ที่คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงใหม่เล็กน้อยเพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่ถูกบังคับใช้ปลายปีนี้ ทางด้านของชุดเฟรมก็มีข่าวลือว่าจะหันไปใช้วัสดุอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนัก แต่เรามองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบเหล็กท่อเช่นเดิม รูปลักษณ์ของตัวรถได้รับการปรับปรุงใหม่รอบคัน โดยเฉพาะการยกเอาชุดโคมไฟหน้าสหกรณ์จากน้องเล็ก Z500 ซึ่งเป็นงานออกแบบในยุคใหม่ของค่ายเขียวมาติดตั้งเข้าไป ในรถรุ่นมาตรฐานจากเดิมที่จะใช้คาลิเปอร์เบรกหน้าแบบ Axial Mount คาดว่าจะมีการเปลี่ยนไปใช้แบบ Radial Mount เช่นเดียวกับตัวท็อป SE ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คาดว่าจะไม่ต่างจากเดิมมากนัก เนื่องจากรถรุ่นเดิมมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดเต็มเหมาะสมกับคลาสอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่เราจะได้เห็น Z900 RS ทำการปรับโฉมตามรถรุ่นหลักอยู่เหมือนกัน แต่เราเชื่อว่า Kawasaki คงจะเลื่อนการเปิดตัวโฉมไฟกลมไปในปีหน้า เนื่องจากรถในกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่จำเป็นต้องรีบปรับโฉมมากนัก สุดท้ายคือรถรุ่นใหญ่ที่หายไปนานอย่าง Z1000 ที่อาจจะได้รับการอัปเกรดเป็น Z1100 ซึ่งเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารถรุ่นนี้จะต้องมีตัวตนอยู่อย่างแน่นอน เนื่องจากมีเอกสารที่ระบุการมีตัวตนอยู่ของญาติของมันอย่าง Versys 1100 ที่ถูกจดทะเบียนไปแล้ว แปลว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่ Z1100 รุ่นใหม่จะได้รับการเปิดตัวในอนาคต แต่ในฝั่งของรถรุ่นใหญ่เราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะถูกเปิดตัวปีนี้เลยหรือเปล่า หรืออาจจะต้องรอไปก่อนเป็นช่วงปลายปีหน้า หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย